ยังไงบ้างลูกมาจากบ้านยายอะ
สนุกดีค่ะ
สนุก แม่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ลูกนะกลับไปถึงบ้านแล้วแม่จะบอก ไป นี่ไงถึงบ้านเราแล้วลูกไป นี่ไงลูกที่นอน เห็นไหม พัดลมใหม่ด้วย
อ้าวสวยจังคะ
แล้วแม่ก็ซื้อโทรศัพท์ให้ลูกใหม่ด้วยนะเอาลูกนั่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อน
แม่อยากไป
เอาทำไมล่ะ
หนูไม่อยากให้แม่ไป
เอาแม่ต้องไปทำงานนะลูกงั้นลูกรออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวแม่กลับมาแป๊บนึง
โอเคค่ะ
กลับมาแล้วจ้าเฮ้ยเนี่ย มะนาวไหนลูก เฮ้ยมะนาวแม่ไม่เล่นนะ ไม่มีใครมี มะนาวแม่ไม่เล่นนะลูก มะนาวแม่ไม่เล่น เฮ้ย ก็ไม่มีใครนี่มะนาวลูกอยู่ไหนลูก มะนาวแม่ไม่เล่นนะลูก ขึ้น ออกมาสิ
แม่อยู่หนูนี่
แม่ตามหาทั้งนานแล้วทำไมลูกขึ้นไปเล่นบนบ้านล่ะมันน่ากลัว
หนูไม่ได้ไปเล่นบีบีขึ้นไปเล่น
บีบีคือใคร
เพื่อนของหนูที่ตามเรามาไง
ใคร เอาตุ๊กตามานี่ เฮ้ยตุ๊กตามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มะนาวลูกอยู่ไหนลูกมะนาว
อะไรเหรอคะ
หนูเอาตุ๊กตามาเหรอแม่เอาไปทิ้งแล้ว
ไม่ใช่
ใครเอามา มันจะมีชีวิตได้ไงจะมีชีวิตได้ไงก็มัน
ไม่รู้
เป็นตุ๊กตาแม่เอาไปทิ้งแล้วหนูต้องเป็นคนเอามาเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ หนูไม่ได้เป็นคนเอามาพี่ เขา พี่บีบีเขามาเอง
มันเป็นไรเนี่ยสงสัยต้องเรียกช่างมาซ่อมแล้วไปดีกว่า แกเป็นใครแกมาเข้าลูกฉันได้ยังไง นับตั้งแต่วันนั้น ลูกของฉันก็ไม่เคยพูดถึงเพื่อนในจินตนาการอีกต่อไป
ฮัลโหลเบสเบส
มะนาวคุยกับใครอ่ะ
คุยกับเบสเบส
ไหนเบสเบสเอามาให้แม่ดูสิ
เดี๋ยว
นี่เหรอเบสเบส นึกว่าใคร
เอาเธอกลับมาได้ยังไงเนี่ย
กลับมาได้ก็เพราะเธอนั่นแหละ